สวัสดีครับ วันนี้เราไปต่อกันบนเรือเนาะคราวที่แล้วเราก็เคลียร์ชั้นล่างกับชั้นกลางเรียบร้อยแล้ว ไปต่อชั้นบนกันดีกว่า เรือนี้มี3ชั้นเนาะ แล้วก็ <coughs> แถวดาดฟ้าเรือใช่ไหม มีชั้นบนอีกชั้นด้วย กลางล่างบนแล้วก็ดาดฟ้า เดี๋ยวเคลียร์ห้องก่อน <coughs> สวัสดีครับ มีคนเฝ้าของ2คน <laughs> เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ กูมาปล้น <laughs> เขาตั้ง AI ให้มันออมมือกับเรามากเลยนะ เป็นภาคที่แบบ ผมว่ามันก็เป็นสมกับเป็น DLC ไง เล่นง่ายๆ ง่ายไป <laughs> ง่ายไป ง่ายเกิน ง่ายเกินไปใช่ไหม มัน <coughs> ง่ายเกินไปหรือเปล่าใช่ไหม อยากเจอยากๆต้องไป Radical Red แล้วแหละ อันนั้นก็ยากไป <coughs> ปิกาจู ปิกาจู เปี้ยอะไรครับ <coughs> ขโมยไหม ขโมยครับ ให้กินเบอร์รี่ก่อน เบอร์รี่เราเยอะ ได้ละอองดาวมาขาย เอาเงินไปใช้ต่อ ว่างั้นเถอะ สวัสดีครับ เฝ้าของกันอีกแล้วเหรอ มันออมมือจริงนะเนี่ย เองจะออมมือก็ไม่เป็นไร แต่ข้าละไม่เกรงใจหรอกนะ ขอโพนิต้าตัวนึงครับ โป้งเข้าไปผ่ากระเบื้อง ผ่ากระเบื้องไปสักทีสิครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วขอรับ เอาเดินอ้อมเลย มา โอ้ X Attack เอามาทำไม <laughs> สวัสดีครับ คุณหนู เฮ้ยยังไงวะ Double Battle ไม่ใช่ สวัสดีครับ แม่งพูดเป็นภาษาฝรั่งเศส <laughs> เราต้องไปบาดฟ้าก่อนนะครับผม มีอะไรอ่ะ เอ้า ได้ปะ เอ้า เข้าคัดซีน ผมยินดีมากที่มีโอกาสได้พบปะกับคุณครับ นี่มันแชมป์ลีกของ โฮเอ็นนะครับผม เจน3พูดง่ายๆคือเป็นผู้นำสูงสุดของภูมิภาคโฮเอ็นนั่นเอง นายกอ่ะ เหมือนนายก เขาบอกว่าเขาอยากปรึกษาเรื่องการเมืองและผลประโยชน์ ระหว่างสองภูมิภาค มิสเตอร์สโตน ยุคสมัยของผมเนี่ยเป็นยุคทองคันโตเลย นี่มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น มาตรฐานความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และตอนนี้เศรษฐกิจของเราก็เติบโตเป็นอย่างมาก ลองคิดดูสิว่าบริษัทซิลอ่ะ ก็ได้ ขยายธุรกิจออกไป ทั่วโลกแล้ว <coughs> ธุรกิจเกี่ยวกับโปเกบอลนั่นเอง ซาฟารีโซนก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากมาย รวมถึง ห้างสรรพสินค้าที่เมืองแซฟฟอนและลาเวนเดอร์ ใช่แล้ว ตอนนี้คันโตเจริญรุ่งเรืองมากทีเดียว ฟังดูแล้วก็ <coughs> ทุกอย่างกำลังไปได้สวยทีเดียว แล้วประชาชนล่ะ เขาให้การยอมรับนายหรือเปล่า ฉันก็ ไม่ได้อยากจะไปเปรียบเทียบกับอดีตนะ แต่ว่า เวลามันคงจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วล่ะ ว่าผู้นำคนเก่าควันโต กับตัวนายตอนนี้เนี่ย เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วประชาชนยอมรับใครมากกว่ากัน แน่นอนประชาชนน่ะ ต้องรักฉันมากกว่าอยู่แล้ว ก็คิดดูสิ ไอ้หมอนั่นมันยอมแพ้ ในตอนสงคราม ใครล่ะจะไปชอบแชมเปี้ยนขี้แพ้แบบนั้น หมอนั่น มันยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้เลย แล้วตอนนี้ฉันก็ปกครองคันโต ในฐานะจอมทัพ ของโจโตด้วย แม้ว่าประชาชนจะยังไม่ยอมรับเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าที่ผ่านมา ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า ฉันได้จัดการทุกอย่างเป็นอย่างดี เข้าใจละ หวังว่านายคงจะให้อภัยนะ เพราะว่าฉันก็ยังด้อยประสบการณ์ทางการเมือง แต่ก็ แล้ว ผู้นำคนเก่าเขาคือใครกันล่ะ ชื่อของเขาก็คือซามูเอลโอ๊ก ด็อกเตอร์โอ๊กของเรา ด็อกเตอร์ออคิดของเรานั่นเองนะครับ ฉันก็ไม่ค่อยอยากจำชื่อนี้สักเท่าไหร่หรอก อ๋อ นั่นสินะ แล้วตอนนี้เขาก็ได้ยอมแพ้ที่จะต่อสู้ และก็ทุ่มเททุกอย่างให้กับการวิจัยโปเกมอนใช่ไหม แล้วตอนนี้ฉันก็ทราบมาว่าระบบโปเกเด็ก ของเขา ได้กลายเป็นระบบ ที่ยอมรับกันไปทั่วแม้กระทั่งในโฮเอ็น ช่างเป็นเรื่องที่น่า ตกใจจริงๆ โอ้คุณสโตน <coughs> โอ๊กเนี่ย ไม่ได้ยอม ยกเลิกการต่อสู้ด้วยตัวเขาเองหรอก ฉันน่ะ ได้เซ็นสัญญา ห้ามเขาเข้าร่วม การต่อสู้โปเกมอนทุกชนิด ตั้งแต่เขา ได้ยอมแพ้สงครามไปยังไงล่ะ แล้วก็ความพยายามที่จะทำการวิจัยน่ะ ก็แค่ สิ่งที่เขาดิ้นรนเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป เพื่อให้ชีวิตมันมีความหมายก็แค่นั้นเอง เรื่องนั้นจริงเหรอ เธอถ้าจะให้ฉันบอกแล้วก็ ประวัติศาสตร์ทางการเมืองของภูมิภาคนี้มัน ก็ มันน่าสงสัยอยู่นะแลนซ์ ถ้านายไม่ว่าอะไรฉันขอถามได้ไหม ทำไมกัน เทรนเนอร์สุดแกร่ง และน่าเคารพ อย่างซามูเอลโอ๊กถึงได้ยอมแพ้โดยไม่ต่อสู้กันนะ มันก็ดูน่าสงสัยจริงๆ ไม่สมกับเป็นแชมเปี้ยนเลย นายว่าไหม ฉันก็ไม่เห็นจะว่ามันมีอะไรสงสัยเลย เราชนะสงคราม แล้วก็ คนแก่คนหนึ่ง ก็แค่กลัวตายเท่านั้นเอง แล้วก็ นักวิทยาศาสตร์ ชั้นนำของคันโตเนี่ย ก็พยายามจะร่วม มือกัน สร้างโปเกมอนดัดแปลง สำหรับสงคราม เพื่อเป็นความหวังสุดท้าย แต่สุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสุดท้ายแล้วพอเราควบคุมโปเกมอนในตำนานได้ ชัยชนะ ก็ตกเป็นของเราโดยสมบูรณ์ แล้วพวกที่ยัง อยากจะปกป้องคันโตอยู่ พวกที่นิยมคันโตเนี่ย มันก็อาจจะพูดเรื่องนี้ในมุมที่ต่างออกไป แต่ความจริงอะนะ มันก็เป็นเช่นนี้แหละ คุณสโตน ก็ ช่างเป็นความจริงที่น่าสนใจจริง ฉันก็ไม่รู้จะว่ายังไงเหมือนกันนะ เอาละ ผมดีใจ นะ ถ้าคุณ ฟังแล้วรู้สึกว่าสนุกกับเรื่องนี้ เอาละ ผมก็คงต้อง ขอ รบกวนคุณเพียงเท่านี้ ผมเนี่ย จะต้องไปที่โปเกมอนลีกเพื่อจัดการกับธุรกิจต่างๆ ผมหวังว่าคุณน่ะ จะรู้สึก สนุกสนานและว่าแล้วก็เพลิดเพลินกับการมาเที่ยวคันโตนะครับ คุณสโตน เมืองเวอร์มิเลียนน่ะเป็นเมืองที่สวยงาม เอาเรียกมังกรแล้วบินไปเลย มึงมาแอบอะไรหลังคนแก่เนี่ย แล้วกูเดินแล้วใช่ไหม ถ้าผมเดินไปคุยอะครับ ผมอิ่มแล้วครับ ขอบคุณครับ ผมไม่ใช่เด็กเสิร์ฟครับ <laughs> อะไรวะ แล้วลุงล่ะ ช่างเป็นยามเย็นที่ดีนะ โอเค เอาทุกคนว่าไง ไม่มีอะไรนะครับ รู้สึกว่า ไปห้องกัปตันดีกว่า เอ้า ไม่มีอะไรจะมีความสุขไปกว่าการดูดยาเส้น หลังมื้ออาหารอีกแล้ว เฮ้อ ช่วงบ่ายที่สงบสุข อะไรวะ อะไรนะครับ กดไม่ได้ด้วย ทาวแมป อ๋อ โอเค อะไรวะ นี่คือ เขาได้ยินเสียงโปเกมอนจากในกล่อง เฮ้ยมึง เข้ามายุ่งอะไร ในห้องกัปตันตอน ในห้องกัปตันของฉัน แล้วนายเป็นใคร เฮ้ยแต่งตัวแบบนี้นายคือตัวปัญหา นายจะมาขโมยกล่องพวกนี้ใช่ไหม ลูกน้องของฉัน พบกล่องพวกนี้ อยู่ในห้องเก็บของ แล้วฉันก็จำได้ว่าของพวกนี้ เราไม่ได้ตั้งใจนำมันขึ้นมา ถ้าหากว่านี่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีดำแล้วก็ ฉันคงจะยอมไม่ได้ ฉันจะโชว์ให้นายดูว่าฉันจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง ฉันจะฟันนายขาด2ท่อน <laughs> ครับผม กัปตันอาหรับ ต้องการจะสู้กับคุณ โอ้โห 23มาเลยเหรอ เฮ้ยมึงวางพิษเดี๋ยว <laughs> มึงวางพิษ โอ้ขี้ได้อยู่นะ กินยาไปเถอะครับกัปตัน โอ้กัปตันออมมือจริงอะ ปูครับปูต้องตีเวทครับผม รับประกันว่าแรงถึงใจแน่นอน ขอไม่กระเด็น ดูดดูดแดงดูดแบบจัดๆสักดอก เรียบร้อยครับผม ปู โปเกมอนบินครับผม บินเหรอเอา แมลงไปสู้ด้วยกันเลยอะ มึงวางกูวางด้วยอะ เฮ้ยจะฟันเป็นคลีเลยเหรอใจเย็น เรียบร้อยครับผม โอ้โหดิกด้าครับ ฝากไว้ก่อน ฉันจะส่งนายให้ตำรวจ ขโมยโปเกมอนได้ด้วยขอปูครับผม อะไรกันปูของฉัน แกไอหัวขโมย นายต้องชดใช้ ฉันจะแจ้งตำรวจ ฉันจะส่งฟ้องศาลโลก เฮ้ยโดการ์ดมาจากไหน แก๊สพิษพ่นไป อ้วกแตกเรียบร้อยครับผม กัปตันอ้วกแตกแล้วครับ หัวหน้ามา ทำได้ดีมากเลยโดกัส เอาละเยี่ยมมาก นายพบเจอสินค้าของเราแล้ว ตาแก่นั้นคงไม่ก่อปัญหากับเราแล้ว เอาละ พอเราขนของมาให้หมด โอเค ขนหมดแล้ว ที่เหลือฉันจะส่งลูกน้อง คนอื่นๆมาขนไปเอง ฉันดีใจที่พวกเราออกมาจากเรือได้สำเร็จ ฉันละเมาเรือจะแย่อยู่แล้ว มีรถบรรทุก เตรียมไว้รอเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผม รถบรรทุกก็พร้อมแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับเราครับ นายไม่ต้องรออยู่ที่นี่หรอก ภารกิจจบแล้ว นายไปพบบอสดีกว่า กลับไปที่ ฐานบัญชาการที่เมืองเซลาดอนได้ เอาว่ะ เอ้า เรือ ถ้าเราออกนี่คือเรือออกเลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม โอ้ยังอยู่ เอ้า จริงดิ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวตอนหน้าเรามาต่อกันที่ฐานบัญชาการดีกว่า สวัสดีครับ